ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นการ
สากล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นำองค์กรนะครับ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำประเทศ
สตรีจังหวัดคุณอำนวยยุทธครามนะคะ อยู่บนเวทีซึ่ง
ภาสตรีจังหวัดสกลนคร จำนวน สามพัน
วันไทย ไตรธนาวัน
กำลังกำลังจะร่วมให้สร้างแบรนด์ขึ้นมาเพราะว่า
แปดมีนาคมวันสตรีสากล นะครับเอานิดๆหน่อยๆนะครับพอได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ นะครับเนาะอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนะครับวันหนึ่งอย่างน้อยก็กินสามมื้อเนาะอาหารปกตินะครับ
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ที่จะทำให้สุขภาพเราดีหรือไม่ดี นะครับ แล้วล่ะนะครับ เป็นมีวัต
ประธานเครือข่ายโอท็อปครับ
ผลิตวัตถุดิบที่ดีมานึ่งมาต้ม
ครับ
กับเราไปปิ้งทอด นะครับความเป็นแบบนี้คือกรรมวิธีในการผลิตนะครับเขาแนะนำว่าอาหารที่ดีนะครับควรผักและผลไม้กินตลอดทั้งปี จะไม่เหมือนประเทศทางเมืองหนาวเนาะถ้าเป็นเมืองหนาวถ้าหิมะตกอะไรกันที่เป็นห่วงจริงๆนะครับก็คือ สัญญาณไฟ
ด้านหน้าเวทีนั่นเองนะคะ จะยืนซ้ายนะคะ เราจะถ่ายทีละสามเซตนะคะ แรกก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งจนถึงลำดับที่ยี่สิบ ห้าโดยประมาณนะคะ ก็จะเป็นเซตที่สอง
อืม หนึ่งสอง
เป็นแถวนะคะเดี๋ยวเราจะให้ลุกเป็นแถวบนแถวที่หนึ่งนะคะลำดับที่สองจะ นะคะเราจะเป็นการมอบใบประกาศเกียรติ ครบทั้งสองท่านนะคะ ค่ะ เราจะจำลองอ่านตามชื่อ
ยิ้มนะคะอ่าแล้วตวัดไปด้านหลังค่ะ
โดยเริ่มจากสาขาแรกคือสาขาสังคมสงเคราะห์เสร็จสิ้นเลยนะคะ ค่ะค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ ทุกท่านนั่งประจำที่ก่อนนะคะ เดี๋ยว
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณในส่วนของคณะกรรมการนะคะที่มีโอกาสได้รับรางวัลในปีนี้นะคะก็พยายามที่จะนำตัวนี้ค่ะรางวัลที่ได้ในครั้งนี้ก็เข้ากับงานของตัวเองพอดีนะคะในการที่จะดึงการพัฒนาชุมชนนะคะไปประชาสัมพันธ์อย่างน้อยก็เราเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชุมชนให้สตรีอย่างสตรีของสกลนครเองได้รับการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าโอท็อปของกลุ่มสตรีของเราค่ะค่ะก็อยากจะให้กำลังใจสตรีทุกๆท่านเลยนะคะในเรื่องของการทำงานเพื่อประโยชน์ โดยส่วนรวมของทุกๆท่านแล้วนะคะคิดว่าหลายท่านในวันนี้ที่ได้รับรางวัลก็เป็นความภาคภูมิใจท่านไหนที่อยากจะ ถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับสตรีทุกๆท่านด้วยค่ะ
เราเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรสตรีในพื้นที่ให้มีบทบาทในสังคมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง พัฒนาความเป็นอยู่ของครอบครัว รวมถึงอาชีพ แล้วก็ความเป็นประชาธิปไตยในชุมชนให้เกิดขึ้น ให้เริ่มต้นจากครอบครัวเป็นพื้นฐานในการที่จะ ส่งต่อส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปนะคะอยากให้สตรีมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่ได้มีเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการพัฒนาชุมชนให้ตัวเองของตัวเองให้ดีขึ้น